อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูซูสายชิว BangNaf Yakuza สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในช่วง ช่วงที่เท่าไหร่เลยคะ
อี พี หก
อี พี หก วันนี้เราจะมาเรียนรู้ แบบฝึกหัดกันแล้วเราจะมาทบทวนสระอูกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดู เรามาฟังเพลงกันต่อดีกว่า เพื่อเป็นการผ่อนคลายก่อนที่เราจะเรียนรู้นะคะ โอเค พร้อมนะคะทุกคน พร้อมนะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั่นอยู่ที่ใดสระอู นั่นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั่นอยู่ที่ใดสระอู นั่นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู
อ่าเป็นไงคะ หมดไปหนึ่งเพลง เพลงนี้ชื่อว่าเพลงอะไรคะลูกเมื่อกี้ สระ อู ทบทวนกันใหม่ได้นะคะในคำในเพลงสระอูว่ามีเอ่อ มีคำว่าอะไรบ้าง <laughs> ใช่ไหมครับบางนับ โอเคลูก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาพบกับนี่คำสระอู คำสระอูตรงนี้ลูก คุณครูให้เวลาลูกทบทวนนะคะผู้ว่าเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วบางนับได้อ่านให้น้องๆฟังแล้วเด็กใครจะฟังบางนับอ่านให้ฟังอีกเที่ยวนึงคะ ใครจะฟังบ้างคะ ใครจะฟังบางนับยกมือขึ้น ยกมือขึ้นเร็ว โอเค งั้นบางนับอ่านให้น้องฟัง หนึ่งเที่ยวพอนะครับ โอเคนะครับ
เริ่มกันเลยนะครับ อูกู คออูคู งออูงู จออูจู ชออูชู ดออูดู ตออูตู ทออูทู นออูนู บออูบู ปออูปู ผออูผู พออูพู ฟออูฟู มออูมู รออูรู วออูวู สออูสู หออูหู ออูอู ปออูปู ต่อไปคำสองพยางค์นะครับ สระอูกับสระอา คออูคู นออานา คูนา สระอูกับสระอา หอนออูหนู นออานา หนูนา
ช้าๆครับบางนับ
<laughs> ทออูถู ดออูดู งออูงู ดูงู
นี่บางนับไม่ต้องสะกดนะครับบางนับอ่านแบบนี้เลยกู คู งู จูช้าๆให้น้องฟังโอเคนะครับ
โอเคครับ กู คู งู จู ชู ดู ตู ทู นู บู ปู ผู ภู ฟู มู รู วู สู หู อู ปู คูนา หนูนา ถู และดูงูครับ
ทีนี้ลูกเปิด นี่ ลูกหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาทุกคน ทุกคนหยิบขึ้นมาเลยค่ะ นี่ลูกมาดูแบบฝึกหัดหน้าสิบหกลูกเปิดเล่มนี้นะคะทุกคน
บางนับไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
โอเค ไม่บายบังนับขอเร็ว ขอบคุณครับ ลูกเปิดเล่มนี้นะคะ เปิดหนังสือ เอาเก้าอี้ไปด้วยครับบังนับ <laughs> โอเค ลูกเอาเล่มนี้ขึ้นมานะครับ เอาเล่มนี้ขึ้นมาเราเปิดหน้าสิบหก นี่หน้าสิบหกไม่ได้ยาก เหมือนเดิมนะคะลูก เหมือนเดิมนะคะ ให้ลูกคัดลายมือตามแบบนะคะ ไม่ยากมันจะมีอยู่ เอ่อ สิบสองคำด้วยกัน ไม่ยากลูกคัดลายมือสวยๆ เพื่อเป็นการฝึกนะคะ ฝึกคัดลายมือนอกจากเราอ่านได้แล้ว เราก็ต้องคัดลายมือได้ด้วย แล้วก็ต้องเขียนสวยๆด้วยนะคะ ว่ายังไง เขียนสวยๆ หัวกลมๆ เขียนตรงๆ ดินสอให้แหลมนะคะ ฝึกอ่านแล้วก็ฝึกเขียนนะลูกนะ ต่อไปอีกหน้านึงลูก หน้าสิบเจ็ด หน้าสิบเจ็ดก็เหมือนกัน นำคำที่กำหนดให้เขียนเรียงกันแล้วก็หัดอ่านนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง คำว่ารูกับคำว่าปู ใช่ไหมลูก ลูกก็มาคัดลายมือ รู ปู โดยที่ไม่ต้องแยกคำ ไม่ต้องเขียนเครื่องหมายบวก โอเคนะคะทุกคน ไม่ยากนะคะ มีคำว่าดูปู ดูงู ถูหู ตีงู เข้าใจนะคะ ต่อไปในตอนที่สองอีกตอนหนึ่ง ให้นำคำแต่ละแถวเขียนเรียงกัน เหมือนตัวอย่างที่ให้มานะคะทุกคน เอาลูกดูข้อที่หนึ่ง มีสระอูกับสระอี มีเครื่องหมายบวกด้วย แต่เวลาลูกมานำมาคัดลายมือลูกไม่ต้องเขียนเครื่องหมายบวกนะคะ เข้าใจนะคะทุกคน อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง ดออูดู ดออีดี ดออีดี ลูกก็นำมาเขียนติดกันเลย อ่านว่าอะไรคะ ดูดีดี อ่ะ คำที่สอง ข้อที่สอง มีสระอีกับสระอู แล้วก็สระอา มออีมี งออูงู มออามา อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรคะ มีงูมา แล้วก็มาเขียน แล้วก็มาคัดลายมือตรงนี้ สามคำเลย เห็นไหม สามพยางค์ตรงนี้คำว่ามีงูมาเขียนติดติดกัน ไม่ต้องแยกคำนะคะ เข้าใจนะคะ ต่อไปข้อที่สาม มีสระอา เห็นไหมคะ สระอา สระอู และก็สระอู คำแรกก็คือ หออา หา รออู รู ปออู ปู รวมกันอ่านว่า หารูปู เข้าใจนะคะทุกคน ลูกก็นำคำนี้มาคัดลายมือให้สวยๆ โอเคนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายคำที่สี่มีคำว่ามีสระอะไรบ้างคะ ตอบพร้อมกันคุณครูเลยค่ะ สระอา สระอู สระอี เห็นไหมคะ เมื่อเอาพยัญชนะมาใส่คำที่หนึ่งอ่านว่า มออามา ดออูดู ซออีซี อ่านว่า อ่านว่าอะไรคะ มาดูซีอ่านอกจากเราอ่านได้แล้ว เวลาที่ลูกมาคัดลายมือ ลูกก็ต้องอ่านให้ได้ด้วยนะคะ และก็เวลาเรามาคัดลายมือ เขียนยังไงคะ เขียนสวยสวยหัวกลมกลม เขียนตรงตรงดินสอให้แหลมอ่า วันนี้นะลูกนะ คุณครูจะให้ลูกทบทวนคำ <coughs> พยัญชนะสระต่างๆ แล้วก็นำมาเขียนคัดลายมือง่ายๆ แค่ไม่กี่คำนะคะ แล้วก็ในขณะที่ลูกนำมาเขียนคำนั้น คุณครูมีเพลงใช่ไหมคะ ในคลิปนี้ลูกสามารถเปิดย้อนหลังแล้วฟังเพลงสระอูควบคู่กับเวลาที่ลูกทำแบบฝึกหัดกัน โอเคนะคะทุกคน โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ พอเท่านี้ก่อนแล้วเรามาพบกับคลิปหน้า คลิปหน้านั้นจะเป็นสระอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน โอเคนะคะทุกคน <coughs> สำหรับวันนี้ครูซูสายชิวกับ BangNaf Yakuza พอเท่านี้ก่อน โอเคนะคะ บ๊ายบาย
อ่า สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ให้ ผมบังนักยากุซ่ากับครูซูสายคิว
ครูซูสายชิว
ด้วยนะครับ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย